สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน episode ที่ 162 นะคะ ใน episode นี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องวิธีการรับมือกับ Negative Feedback หรือว่าคำวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจนะคะใน episode นี้เนี่ยเกิดขึ้นจากว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกอ่อนไหวกับงานที่ทำเหมือนกันนะคะ เพราะว่าได้รับ negative feedback หรือว่า feedback เชิงลบมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เรียกว่าแบบในชีวิตนี้อาจจะเยอะที่สุดแล้วนะคะ ในการได้รับ feedback ประมาณนี้มา ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการได้ feedback ในเชิงลบเนี่ยบั่นทอนทั้งจิตใจแล้วก็ทั้งร่างกายของตัวเองพอสมควร จริงๆแล้วเนี่ย feedback เราอาจจะได้จากคนอื่นๆ คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายเนี่ยเขาอาจจะพูดกับเราแค่ครั้งเดียว แต่ว่าในหัวของเราเนี่ยค่ะ มันวนเวียนแล้วก็ฉายภาพซ้ำอยู่หลายๆ ครั้งเลย ซึ่งก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า โอ๊ยทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะบั่นทอนจิตใจของตัวเองค่อนข้างมากเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy เนี่ยน่าจะมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวให้ฟังกัน ทีนี้เราก็เลยมองว่าเมื่อเรามีปัญหาแล้วเนี่ยเราเลยอยากจะมองหาวิธีการที่ทำให้เราได้เยียวยาตัวเองหลังจากที่ได้รับ feedback ในเชิงลบ แล้วก็วิธีการรับมือ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ที่เราจะรับมือกับคำวิพากษ์วิจารณ์แบบตรงๆ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะมันวนเวียนอยู่ในหัวเรา แล้วก็แกะออกค่อนข้างยาก ซึ่งก็ส่งผลให้บางทีก็ถึงขั้นนอนไม่หลับ บางทีก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเราจะทำหรือว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะทุกข์ใจพอสมควร แล้วก็แต่ในใจลึกๆก็อยากจะเอาชนะ หรือว่าก้าวข้ามผ่านคำวิพากษ์วิจารณ์นั้น แล้วก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็โชคดีมากๆเลยที่ไปอ่านเจอบทความจาก Human Blog by Asian Identity มานะคะ ซึ่งก็แนะนำไว้ดีมากๆเลย ก็วันนี้ก็จะมาแบ่งปันให้ฟังกันนะคะ 4 หัวข้อหลักๆด้วยกัน ข้อแรกนะคะ หลังจากที่เราได้รับ feedback หรือว่าอยู่ในระหว่างของการได้รับ feedback ในเชิงลบเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือเปิดใจเพื่อรับฟังหรือว่า be open minded นะคะบางทีเนี่ยแน่นอนเวลาที่เราได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับอารมณ์ ความรู้สึกณขณะนั้นมันอาจจะถาโถมมากๆ แต่ถ้าหากเราลองฟังด้วยใจที่เป็นกลางนะคะ ลองฟังเหมือนแบบเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเรา เขาไม่ได้พูดถึงเราอยู่นะคะ เราก็อาจจะมองในมุมของคนนอก มองเข้ามาหรือว่ามองด้วยใจที่มันเป็นกลางมากขึ้น แล้วก็พยายามทำความเข้าอกเข้าใจในมุมของผู้ที่มาให้ feedback ที่เขามองเห็นมันอาจจะเป็นมุมที่ดีนะคะ ตรงที่เป็นมุมที่เราไม่เคยรู้ตัว หรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นมุมที่ต่างออกไป เป็นมุมที่เราอาจจะตลอดชีวิตไม่เคยรู้เลยว่า โอ้ เราทำแบบนี้มาตลอดจริงๆมันไม่โอเคนะ หรือว่าเป็นมุมที่แม้กระทั่งตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้จักตัวเองดีพอ พอเราเปิดใจมองด้วยใจที่เป็นกลาง ด้วยใจที่เป็นมุมของคนอื่น นี่ไม่ใช่เรื่องของเรา มันเป็นเรื่องที่เราฟังเรื่องราวของคนอื่นอยู่มันจะแยกตัวตนของเรากับสิ่งที่คนอื่นวิพากษ์วิจารณ์เราอยู่นะคะ อันนั้นก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่าเขาไม่ได้ attack ในตัวตนของเรา แต่ว่าเขากำลังพูดถึงเนื้องานของเราอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้ส่วนตัวเนี่ยมองว่าข้อดีของการเปิดใจทำให้เราเนี่ยสามารถแยกแยะ feedback ที่เราได้รับเป็นภาพกว้างๆ ถ้าพูดง่ายๆก็คือแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะ นั่นก็คืออารมณ์ความรู้สึก หรือว่า emotion นะคะ เวลาที่เราได้รับแบบคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่า feedback เชิงลบเนี่ย มันมักจะมาพร้อมกับอารมณ์เสมอ อารมณ์ที่กำลังพุ่งพล่านของคนที่กำลังให้ feedback หรือว่าความไม่พึงพอใจอะไรบางอย่าง เขาถึงให้ feedback ในเชิงลบกับเรากลับมานะคะ ส่วนที่2ก็คือส่วนที่เกิดขึ้นจากตัวเราเอง ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราแยกส่วนแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจากเราเอง สิ่งนี้เกิดจากการควบคุมของตัวเราเอง ซึ่งเราสามารถบริหารจัดการในส่วนนี้ได้ด้วยตัวของเราเอง เราก็สามารถนำจุดนี้ค่ะนำไปแก้ไขปรับปรุงแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นได้จาก feedback ที่เราได้รับ อีกส่วนหนึ่งส่วนที่3นะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือขอเรียกว่าส่วนที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเราหรือว่าเป็นปัจจัยภายนอก ที่ตัวเราเองก็ไม่สามารถควบคุมเรื่องนี้ได้เหมือนกัน มันเป็นปัจจัยที่ส่งผลทำให้งานหรือว่าเรื่องส่วนตัวของเรามันได้รับผลกระทบ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากเราแบบ 100% มันเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอก พอเราแบ่งออกมาได้เป็น3ส่วนแล้วอะค่ะ ถ้าเราพยายามที่จะตัดเรื่อง emotion หรืออารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดตอนนั้น หรือว่าผู้ที่ให้ feedback ตอนนั้นออกไปเราจะสามารถนำ2ก้อนที่เหลือก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเนี่ยไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อได้ เช่นในส่วนของส่วนที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา มันอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากหัวหน้าของเราหรือว่าผู้ที่มีอำนาจมากกว่านั้น หรือว่าเราอาจจะต้องการ support ในเรื่องของ resource ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของ investment เพื่อมาปรับปรุงพัฒนา สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ให้ดีมากขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่าน feedback เชิงลบได้ก็คือพัฒนาให้ดีขึ้นจนถึง standard ที่ผู้ที่ให้ feedback เขาตั้งไว้หรือว่าหวังไว้นั่นเองนะคะ ข้อที่2นะคะ หลังจากที่เราได้รับ feedback แล้วเนี่ย ถ้าได้เจอกันตัวต่อตัวหรือว่าเขาให้ feedback กับเราแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยเนี่ยนะคะ มันอาจจะมีโอกาสให้เราได้ถามคำถามกลับ เพื่อให้เข้าใจความหมายของสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารได้ดีขึ้นได้มากขึ้นนะคะ เช่นสมมติว่าเราได้ feedback ที่บอกว่างานที่จัดมามันไม่สนุกเลยอะ่ะ มันผิดหวังมากเลยนะคะ เราก็อาจจะรบกวนขอให้ผู้ที่ให้ feedback เราอะเขาลองขยายความหรือว่าลองอธิบายเพิ่มเติมดูซินะคะ หรือว่าลองยกตัวอย่างได้ไหมคะที่บอกว่าไม่สนุกเนี่ย มันไม่สนุกตรงส่วนไหน มันไม่สนุกอย่างไรนะคะ อะไรทำให้รู้สึกว่าไม่สนุก หลังจากนั้นเนี่ยผู้ให้ feedback นะคะ เขาก็จะเริ่มอธิบายในมุมนั้นมุมนี้ ไม่สนุกเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าไม่สนุกทั้งงาน แต่อาจจะไม่สนุกสักจุดหนึ่งเป็นจุดใดจุดหนึ่งก็เป็นได้นะคะ อันนี้มันอาจจะทำให้เราเริ่มเห็นความกระจ่าง แล้วก็รู้ว่าจุดไหนที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไขจริงๆ ทีนี้พอเราได้รับคำอธิบายเพิ่มเติมแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้เข้าใจในมุมมองของผู้ที่ให้ feedback ได้ดีขึ้น รวมถึงตัวเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขปรับปรุงพัฒนาสิ่งที่เราได้รับ feedback มาได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยดีกว่านั้นเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้อธิบายในมุมของเรา เพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกันมากขึ้นนะคะ เช่นว่าความพยายามบางอย่างของเราหลังจากที่เราได้รับ feedback มาแล้วเนี่ย เราทำไปแล้วเราแก้ไขไปแล้ว แต่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะบอกหรือว่าที่จะสื่อสารออกไป บางทีการที่เรามีเวทีหรือว่ามีโอกาสได้อธิบายซึ่งซึ่งหน้านะคะ กับผู้ที่ให้ feedback กับเราเนี่ย มันสร้างความเข้าอกเข้าใจทำให้เขาเห็นถึงความยากอะไรบางอย่างของเราว่าจริงๆแล้ว งานส่วนนี้เนี่ยนอกเหนือจากตัวเราเองแล้วเนี่ยมันยังต้องการการ support จากอีกหน่วยงานหนึ่งหรือว่าจากผู้มีอำนาจที่มากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้จะทำให้เขาเริ่มเข้าอกเข้าใจเรามากขึ้น มันเป็นกระบวนการที่ทำให้เราเข้าใจผู้ที่ feedback เรา แล้วก็ผู้ที่ feedback เราก็มีโอกาสที่จะได้เข้าใจในมุมของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเรามีโอกาสที่จะได้อธิบายเรื่องราว ความเป็นมาเป็นไปหรือว่าเหตุและผลของเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งนั่นถือว่าเป็นโบนัสเลยนะคะ มันเหมือนการสร้างความเข้าใจระหว่างกันและกัน แล้วก็ทำให้เราได้เห็นในมุมที่มันแตกต่างออกไป แล้วก็รวมถึงผู้ที่ให้ feedback เขาก็เห็นมุมที่เขาอาจจะนึกไม่ถึงก็เป็นได้นะคะ อันนี้มุมนึงที่เอ็มรู้สึกว่าน่าสนใจดี ที่นี่นะคะ ข้อที่ 3 มันอาจจะทำได้ยาก แต่ว่าถ้าทำได้ก็ถือว่าเป็นโบนัสเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการน้อมรับแล้วก็ขอบคุณที่เสียสละเวลามา feedback ให้เราฟังนะคะ ไม่ว่าตัวเราอะค่ะจะเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยกับความเห็น หรือว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เราได้รับ เวลาที่เรารู้สึกว่า น้อมรับแล้วก็รู้สึกขอบคุณ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกินไปที่จะตอบรับ feedback เหล่านี้ บางครั้งเนี่ยถ้าในมุมหนึ่งนะคะที่เราเห็นน่ะ บางครั้งผู้ที่ให้ feedback เรามาเนี่ย จริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ยอาจจะต้องรวบรวมความกล้า ในการที่จะเดินมาบอกเรา ว่า อะไรที่มันทำให้เขาไม่ชอบ อะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจ แล้วมันอาจจะหมายถึงโอกาสที่เราได้รับ บางทีคนที่ไม่พึงพอใจเรามากๆ เขาอาจจะเดินจากเราไปเลย เช่นลูกค้าของเรารู้สึกว่าไม่พอใจเลยในผลงาน เสียเวลาที่จะมานั่งบอก ก็เดินจากเราไปเลิกซื้อสินค้าเลิกใช้บริการของเราไปเลย แต่การที่ลูกค้าหรือว่าคนรอบข้างของเราเนี่ย เขายอมที่จะแบบรวบรวมความกล้า รวบรวมความพยายามที่จะมาบอกเราว่า คุณยังปรับปรุงพัฒนาตัวเองได้มากกว่านี้นะ ได้ดีกว่านี้นะ มันหมายถึงว่าเขายังเห็นว่าเราสามารถปรับปรุงและพัฒนาได้ ไม่ได้ย่ำแย่ถึงขั้นว่า ไม่มีโอกาส ไม่มีอนาคตแล้วที่จะไปด้วยกันต่อ แล้วก็พอโดยรวมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเราเปิดใจ เมื่อเราพยายามทำความเข้าใจ เมื่อเรารู้สึกขอบคุณเนี่ย เราจะเริ่มมองเห็นจุดที่เราต้องเริ่มปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะ แล้วความสนุกก็จะเกิดขึ้นตรงที่ว่าตัวเราอ่ะจะเริ่มหามุมที่ว่าเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง พอเราพัฒนาตัวเองแล้วอ่ะไปได้ถึงขั้นหนึ่ง เราก็จะเริ่มมองหาว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วตัวเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออย่างไรบ้าง จากเพื่อนร่วมงาน จากเจ้านาย หรือแม้กระทั่งจากลูกค้าหรือคนรอบๆตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเราก็อย่าไปทุกข์คนเดียวค่ะ บางอย่างเนี่ยมันอาจจะนอกเหนือจากความสามารถ หรือว่าลำดับขั้นของเรา หรือว่าขอบเขตความรับผิดชอบของเรา บางทีมันอาจจะต้องถึงเวลาที่เราอาจจะต้องมองหาที่ปรึกษาดูนะคะ ที่ปรึกษาที่เขาเห็นมุมมองที่ พี่สามารถช่วยเหลือได้ พี่สามารถ support ได้ในบางเรื่อง หรือว่าลองเสนอ solution มาร่วมด้วยช่วยกัน แบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ข้อที่4นะคะ เราไปอีกขั้นหนึ่งเลยก็คือหลังจากที่เราแบบเปิดใจยอมรับเข้าใจแล้วก็น้อมรับรวมถึงรู้สึกขอบคุณและกับเจ้า negative feedback นี้เนี่ย อีกขั้นหนึ่งก็คือว่าการ ฝึกตัวเองนะคะ ให้คุ้นชินกับการขอ feedback จากคนรอบข้าง จากลูกค้า จากเพื่อนร่วมงาน จากเจ้านาย จากเพื่อน จากสามี หรือแม้กระทั่งจากลูกของเราเอง จริงๆแล้วนิสัยนี้เนี่ยนะคะ เองก็ผ่านการฝึกฝนแล้วก็พัฒนามา จากตอนที่เราทำ internal startup นะคะ ตอนที่เรายังทำงาน corporate อยู่ การที่เราได้มาซึ่ง feedback เนี่ย มันทำให้เราอยากรู้อยากเข้าใจแล้วก็อยากได้รับ feedback จากลูกค้ามาเยอะๆ เพราะว่าการที่เราเข้าอกเข้าใจเขา มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็มีโอกาสที่จะไปปรับปรุงพัฒนาสินค้าแล้วก็บริการของเราให้มันดีมากขึ้นนะคะ แล้วพอฝึกบ่อยๆ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเรากับงานของเรามันถูกแยกออกจากกัน ถ้าสมมติว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์เราในงานของเราไม่ได้หมายความว่าตัวเรามันแย่ แต่เขากำลังบอกว่างานของเรามันมีมุมอะไรที่ต้องปรับปรุงและพัฒนาต่อได้ หลังจากที่เราได้รับ feedback แล้วเราสามารถแยกตัวเราออกจากงานของเรา ออกจากสิ่งที่เขากำลังให้ feedback เราอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเปิดโอกาสให้เราได้นำไปปรับปรุงพัฒนาเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาอย่างสม่ำเสมอ การที่เราเปิดใจยอมรับแล้วก็ยอมที่จะน้อมรับแล้วก็ขอบคุณกับ feedback เหล่านี้เนี่ย มันเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนางานให้มันดีมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามองในมุมดีของ feedback ในเชิงลบเนี่ย ก็แปลว่าเรายังมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อไปได้ เรายังมีโอกาสได้ปรับปรุงและพัฒนา โดยที่ลูกค้าหรือว่าคนรอบข้างเขายังไม่ได้จากเราไปไหน เขายังคงรอคอยด้วยความหวังว่าเราจะสามารถปรับปรุงและพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้เราก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะคะ เราเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา เวลาที่เราได้รับ feedback ในเชิงลบเป็นธรรมดาที่เราจะเสียใจ โมโห รู้สึกมันไม่แฟร์ มันไม่ใช่ มันแบบ มันไม่ใช่อ่ะนะคะ เวลาที่เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องควบคุม ตัวเอง ควบคุมสติ ตั้งตัวตัวเองก่อน อย่ารีบร้อนที่จะตอบโต้ไปในทันทีทันใด ตอนที่เรากำลังรู้สึกว่าเรามี emotion เหมือนกัน ก็คือแบบรู้สึกมีอารมณ์ ความรู้สึกลบๆออกมาเหมือนกัน เพราะว่าการแสดงออกของเราตอนนั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเสียใจในภายหลังก็ได้นะคะ จากการที่เราใช้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกมากจนเกินไป อันนี้พอพูดแล้วเนี่ย เอาจริงๆความรู้สึกลบๆที่ได้รับ feedback มา มันก็รู้สึกบรรเทาเบาบางมากขึ้น แล้วก็เริ่มมองเห็นมุมดีว่า ก็ต้องขอบคุณนะคะ แล้วก็น้อมรับที่จะไปปรับปรุง เพราะว่าจริงๆแล้วผู้ที่ให้ feedback กับเราเนี่ย เขาก็คงจะไม่สบายอกไม่สบายใจจริงๆ ถึงขั้นต้องมาบอกกันนะคะ แล้วก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราก็ยังมีโอกาสในการที่จะปรับปรุงพัฒนาแก้ไขตัวเองและงานของตัวเองให้ดีมากขึ้น ให้เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็ให้ได้ไปถึงมาตรฐานที่คนรอบข้างของเราเนี่ยเขาคาดหวังเอาไว้นั่นเองนะคะ แต่ใดๆก็ตามแน่นอนการที่เรามีอารมณ์ มีความรู้สึกกับ feedback เชิงลบ มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะ เพราะเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน แต่หลังจากที่เราตั้งหลักได้แล้วเนี่ย ก็อยากให้คุณผู้ฟังนะคะ ลองเอาวิธีการที่เอมเล่าให้ฟังนะคะ ไปลองปรับปรุงใช้แล้วก็พัฒนาดู แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะว่า episode นี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟัง ใครที่กำลังประสบปัญหาเดียวกันอยู่นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยบรรเทาเบาบาง แล้วก็เยียวยาจิตใจของผู้ที่กำลังประสบปัญหาเดียวกันอยู่นะคะ แล้วก็หวังว่า episode นี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังท่านไหนนะคะ ที่มีวิธีการที่จัดการกับอารมณ์ความรู้สึกลบๆเวลาที่ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือว่า negative feedback เนี่ยนะคะ ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้ในทุกช่องทางของ The Infinity นะคะ หรือว่าจะมาคุยกันใน direct message นะคะ ใน Facebook Fanpage ของ Keep Me Busy Podcast หรือว่าจะไปติดตามไลฟ์สไตล์ต่างๆของเอมได้นะคะ ใน Instagram ก็คือ aim.keepmebusy นั่นเองนะคะ สำหรับ episode นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ